มาครับเรามาเริ่มข้างที่สองกันเลยนะครับจัดใส่เข้าไปรอบนี้ก็ สิบเจ็ดเส้นเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับสิบเจ็ดเส้น เหมือนเดิมนะครับ จัดใส่เข้าไปเลยนะครับสิบเจ็ดเส้น จัดใส่เข้าไปเรียงชิดติดกันนะครับ เชือกทับหัวแม่มือบีบไว้นะครับนะครับ สอดมาใต้เชือกนะครับเชือกทับหัวแม่มือบีบไว้นะครับ สอดใต้เชือกนะครับวางลงไปนะครับเชือกทับหัวแม่มือบีบไว้นะครับ วางลงไปนะครับเชือกทับหัวแม่มือบีบไว้นะครับ เชือกทับหัวแม่มือบีบไว้นะครับ นี่นะครับได้ที่ก็ล็อกเลย ก็มาเทียบกันก่อนนะครับกับอันข้างแรกนะครับเท่ากันไหมนะ โอเค เท่ากันแล้วเราก็ล็อกเลยนะครับ ลงเลยนะครับทำชั้นต่อไปนะครับ โอเครอบนี้เราก็จัดเส้นติวใส่อีกนะครับ สิบ สิบเส้นนะครับวางไปเลยนะครับ วางใส่ทั้งหมดสิบเส้นนะครับ ก็เรียงชิดติดกันไปวางไปเลยนะครับ นี่ครบแล้วเราก็ล็อกนะครับ ก็ มาถึง ข้างที่สองนะครับก็จะเสร็จ เท่ากันนะครับอ่าเท่ากันก็จัดเลยนะครับ ทำด้ามให้เสร็จเลย ได้ที่ก็ ทำด้ามเลยนะครับ จะได้เสร็จไปอีกคู่หนึ่งนะครับจะเป็นคู่หนึ่งข้างที่สองนะครับที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็ เป็นข้างที่สองนะครับของ งานคู่นี้จะทำเป็นตอกผสมนะครับ ก็เสร็จไปหนึ่งข้างเอาไว้หนึ่งคู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นงาน ตอกผสมนะครับฟังเสียงดูครับ เสียงเบาๆนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวครับ งานตอกผสมนะครับคู่นี้